สำหรับ EP นี้นะครับก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการแบ่งกระแสนะที่มันอาจจะต่อแล้วก็ ยากนิดนึงนะฮะทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณดูนะก็จะเห็นว่าข้างบนเนี่ยมันเป็นจุดที่เชื่อมถึงกัน ถูกไหม แล้วก็ข้างล่างก็เหมือนกันข้างล่างก็เป็นจุดที่เชื่อมถึงกันนะเวลาที่เรามีโฟโต้บอร์ดเนาะสมมุติว่าตรงนี้เป็นตัวกั้นแล้วก็จะมีแถว แถวเป็นแนวตั้งที่มันเชื่อมถึงกันแบบนี้ถูกไหมเรามีแบบนี้เอาเฉพาะตรงนี้แล้วกันนะเราตัดมาเฉพาะตรงนี้ ไอเนี่ยมันคือจุดที่มันร่วมกันเพราะฉะนั้นคุณจะต้องเสียบขามันน่ะอยู่ในจุดที่มันร่วมกันยกตัวอย่างเช่น ตัวต้านทานตัวนี้ นะคุณก็ต้องจิ้มตรงนี้ นะตัวต้านทานขาของมันตัวนี้คุณก็ต้องจิ้มตรงนี้เพื่อให้มันเป็นจุดร่วมกันตัวต้านทานตัวนี้คุณก็ต้องจิ้ม นะในแนวตั้งเพื่อให้มันเป็นจุดร่วมกันนะครับและข้างล่างล่ะข้างล่างมีจุดนี้ถูกไหมจุดนี้จุดนี้4จุด4จุดนะผมเพิ่มจุดไปขานี้ของตัวต้านทานก็ต้องมาเชื่อมตรงนี้ให้มันเป็นจุดร่วมกัน ขานี้ก็ต้องมาเชื่อมให้มันเป็นจุดร่วมกันถูกไหมขานี้ของตัวต้านทานก็มาเชื่อมแล้วก็ขั้วลบของแหล่งจ่ายก็ต้องมาเชื่อมให้มันเป็นจุดเดียวกันนะตรงนี้จะเกิดความสับสนนะระหว่างที่เรามองในบอร์ดกับในวงจรเนาะว่าเราจะทำให้มันเป็นจุดร่วมกันได้ยังไงคุณก็ต้องดูว่าในบอร์ดเนี้ยตรงไหนมันร่วมกันบ้างนะไม่ใช่ไปเสียบที่จุดเดียวนะเขาทำมาเพื่อที่จะให้เราเนี่ยเสียบได้ให้มันเป็นจุดเดียวกันได้นะครับอันนี้ก็ต้องมองบอร์ดกับตัววงจรให้ออกนะครับอันนี้ก็คือสิ่งที่เราจะต้องกังวลเวลาที่เราเสียบเข้าไปในบอร์ดนะครับทีนี้จุดที่ จะต้องกังวลต่อนะไม่ใช่แหล่งจ่ายตรงนี้นะตรงนี้คุณก็ปรับเอานะคุณจะปรับกี่โวลต์นะตามที่โจทย์สั่งก็ว่าไปแต่สิ่งที่จะต้องกังวลต่อไปก็คือการวัด กระแสนะเพราะว่าคุณจะต้องมีการตัดวงจรหลายจุดมากนะครับ ยกตัวอย่างเช่นกระแสรวมตรงนี้เนาะอันนี้คือสีแดงที่มาจากแหล่งจ่ายถูกไหมตัวนี้ก็คือสีแดง ที่มาจากมิเตอร์แดงต้องชนแดงเพราะว่าอันนี้มันเป็นขั้วบวกถูกป่ะอันนี้ก็คือ สีดำนะที่เป็นขั้วลบนะครับทีนี้ขาของมันเนี่ยก็จะต้องเชื่อมนะร่วมกันก่อนนะก่อนที่คุณ จะไปต่อนะตรงนี้คุณต้องเชื่อมร่วมกันให้ได้ก่อนอันนี้คือการวัด I รวม นะครับนี่คือการวัดกระแสรวมทีนี้กระแสแยกเนี่ยอาจจะดูวุ่นวายนิดนึงนะเพราะว่าคุณจะต้องยกขาของตัวต้านทานขึ้นมาแล้วก็เอาแอมมิเตอร์ไปเสียบสมมุติผมเอาแอมมิเตอร์ตัวนี้ออกนะครับและคุณจะวัด A กับ B ถูกป่ะคุณเอาแอมมิเตอร์เนี่ยไปเสียบแทนดังนั้นกระแสมันไหลลงเรารู้อยู่แล้วสีแดง สีแดงก็จะต้องต่อฝั่งนี้นะครับแล้วก็ให้กระแสมันวิ่งผ่านคุณยกขาของตัวต้านทานออกมานะแล้วคุณก็เสียบเข้าไปนะครับทำยังไงก็ได้ให้กระแสเนี่ยมันเหมือนกับมันผ่านมิเตอร์แล้วก็ไหลลงด้วยนะครับ ที่เหลือ C กับ D E กับ F เนี่ยทำเหมือนกันนะแต่ว่าคุณจะต้อง ยกขาให้ถูก นะยกขาของ R ให้ถูกตัวนี้นะสำคัญมากนะครับเดี๋ยวไปดูในห้องอีกทีหนึ่งนะว่าเราจะยกขายังไงอันนี้คือผมอธิบายคร่าวๆก่อนว่ามันจะต้องทำแบบนี้